อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง ง่ายจังเลย
เลิกได้เลิกนะไอการที่เข้าไปหาชาวบ้านแล้วพูดว่า อย่าเข้ามานะ มันน่าเกลียดรู้ไหมคริกซี่ เธอจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะ นี่คริกซี่ฮัลเลเกโก ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย เธอไม่อยากให้เข้าไปแต่ว่าเธอก็เข้ามาโอ้เอ้ยคริกซี่ความสวยมันเข้าตา มันเธอจะติดตลกเธอบินไปบินมา โอ้ไม่ไปไกลๆคริกซี่อย่าเข้ามา แล้วเธอก็ชอบถามว่าข้างบนเป็นไงมั่งเธอเป็นคนส่งขึ้นไปแต่ถามได้เป็นไง
Shut down.
นะถ้ากูเจอมึงที่ไหนนะกูฆ่ามึงแน่ไอ้สัสมึงจำคำกูไว้กูฆ่ามึงแน่
เธอบอกไม่ให้เหยียบดอกไม้เลยยกฉันลอยฉันลอยขึ้นไป เธอมักจะถามเสมออากาศข้างบนนั้นเป็นเช่นไรแต่
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง ง่ายจังเลย
เลิกได้เลิกนะไอการที่เข้าไปหาชาวบ้านแล้วพูดว่า อย่าเข้ามานะ มันน่าเกลียดรู้ไหมคริกซี่ เธอจะทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้นะ นี่คริกซี่ฮัลเลเกโก ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย